นี่น้ำส้มฝีมือน้องขุน
อ้าวชิมดูสิครับ
อร่อย
เป็นยังไง
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว เปรี้ยวหรือหวาน พี่ขุน น้องภูมาแล้วครับ
วันนี้จะทำอะไรครับ
จานน้ำส้ม
น้ำส้มคั้นใช่ไหม
น้ำส้มคั้น
คุณจะคั้นเองเลยใช่ไหมครับ
คั้นเองเลย
โอเคมาแม่เตรียมอุปกรณ์แล้ว
อ่ะน้องภูถอยก่อนน้องขุนนั่งเฉยๆมันโดนมีดนะ
นี่
มีดนี่อันตรายใช่
อันตราย น้องอยากเล่นนะอันตราย
วันนี้พี่ขุนก็จะทำน้ำส้มคั้นเอง
หยิบใส่หยิบคว่ำแบบนี้นะครับอย่างนี้ อ่ะน้องขุนคั้นเลย โอเค หยิบใส่อย่างนี้นะ แม่จะปาดให้ น้องภู ไม่ใช่ไม่ใช่ทำอย่างนี้นี่ เอาคว่ำอย่างนี้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวสิครับเอายกขึ้นเออ อ่ะน้องภูนั่งลง น้องภูนั่งลง
นี่นะ
หยิบขึ้นสิครับหยิบขึ้นอ่ะน้องขุนก็หยิบใส่เองอย่างนี้ อ่ะหยิบใส่เอง หยิบใส่เองครับ หยิบยังไงใส่ยังไงหยิบเองลูก คว่ำลงนะ
ความลง
คว่ำลง
ถูกต้องนั่นแหละครับ
อ่ะใส่เอง
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ต้องทำแรงลูก
ไม่ต้องยกขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ
อ่ะแม่ตั้งไว้เนี่ย แล้วน้องขุนก็หยิบ
ไม่ต้องยกอย่างครับ
เนี่ยน้องขุนจับแค่ตรงนี้
อ่ะน้องขุนไปกดเร็ว ไปคั้นเร็ว
ทำเบาๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวโยกขึ้นอย่างเงี้ยเบาๆ ทำ อ่ะ กด มาฝั่งนี้สิ
สองมือสิครับ
มาฝั่งนี้สิน้องขุนจะได้ทำถนัด โอ้ย ไม่ต้องทำแรงสิลูกเบาๆ
ได้เยอะยัง อ่ะเร็วขุนไปกดเร็ว
อุ้ย
กดอีกทีได้ไหม เออก็
ได้เยอะ
มาใส่ น้องขุนมากดเองกดเองมากดฝั่งนี้สิลูก เก่งมากได้ยัง ได้ยังครับ ได้แล้ว
เท แล้วเดี๋ยวน้องขุนลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงนะ
ใส่เกลือไหมใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือปะ นิดนึง นี่ได้แล้ว
ชิมไง ใส่เกลือนิดหน่อย
ให้พอ
พอแล้วนะ อ่ะ น้องคุณจะใส่เหรอ เกลือชมพู เราใช้เป็นเกลือชมพู คนนะครับ
นู่นเป็นคนเอง
คนเอง ชิมด้วยนะ เอาหลอดมาใส่ตรงนี้
นี่น้ำส้มฝีมือน้องขุน
อ้าวชิมดูสิครับ อร่อยไหมครับ
เป็นยังไง
อร่อย
เป็นยังไง
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว เปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวอมหวานใช่ไหม
เปรี้ยวอมหวาน
อ่ะขุนน่ะชิมอีกทีนึง เป็นยังไงครับ
อร่อยไหม รู้สึกยังไง รสชาติเป็นยังไง
หวานเปรี้ยว
อ๋อหวานเปรี้ยว สุดยอดเลยไหม
สุดยอดเลย
น้องขุนชอบไหม
อ่ะ ไหนลองน้องภูดิ
น้องภูกิน
น้องภูลองชิมครับ
น้องภูยังดูดใช้หลอดไม่เป็นนะครับ
ว้าว ว้าว
อย่าลืม
ไรจุดเจ๊ดมมนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยครับ
บ๊ายบาย